สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา
The Moment Chill ค่ะ
Reaction
TikTok นะคะ ซึ่งคู่ที่เราจะมา reaction นั่นคือบอสโนอึล part 2แล้ว ตามที่ทุกคนน่าจะเรียกร้องกันประมาณหนึ่ง part 2ก็เลยเกิดขึ้นนะคะทุกคน
ใช่ เย่
ก็อาจเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูนะคะ ที่สิ่งที่สำคัญเลยอย่าลืมนะคะ จะมีชื่อของเจ้าของคลิปของ TikTok นะคะ ที่นำคลิปมาลงนะคะ ไว้ด้านบนก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะ ทุกคนโอเค ก็หมดแล้วทุกอย่างที่จะพูดคุยนะคะ ไปดูความจิ้นความฟินของบอสโนอึลกันเลยค่ะไปค่ะ
อย่ามาจับ
อ๋อนี่ไง
ไม่ชอบก็บอกว่าอย่ามาจับเฮ้ย
ให้คุยด้วยเลยเหรอ
เหมือนแมว
ปัดโท อย่า เฮ้ย โอ้ย
ต้องงานอะไรแน่เลย
อย่ามาจับ
น่ารักอ่ะ
ไม่ชอบ
แล้วแบบ
บอกว่า
ชอบคนตัดอ่ะ เหมือนแบบมันเข้ากับเสียงได้ดี
ทำไม อย่ามาจับ
ใช่
หกแบบเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
คืออะไรวะเนี่ย
มึง reaction แหละ reaction
เออรู้แต่ว่าต้องแรงขนาดนี้เลยปะ
มึงเขาเล่นใหญ่มาก
แล้วชนะอะไรต้องเข้าแล้วนะ
โน
จังหวะนี้คือแบบว่า
อึนเลยเล่นใหญ่มากพ่อคุณ
ต้องแบบละครเวทีแล้วนะ อันนี้คือแบบอะไร
ใช่
อะไรอะ
อะไรเอ่ย
ไม่เคยเจอแมวอ้อนเลยด
ชอบอ่ะ
ิ
ผมก็อยากจะรู้ว่าเวลาบอสมองโนอึลเนี่ยบอสคิดอะไรอยู่
เออ
เราดูยังวะ
อะไรอะ อะไรอะ ดูไปแล้ว บอสโบะ
เคยงอนอะไร
คำตอบค่ะหมุนเลยหนึ่งสองสาม
เคยงอน
อะไรอะ
อะไร
ไม่ตามใจกับอีกคนหนึ่งคือไม่ให้ดูโทรศัพท์
โอ้ย
ให้ดูโทรศัพท์
โอ้มันเป็นเรื่องแบบก็ได้อยู่เนาะมันเป็นเรื่องความไม่ตามใจเหมือนกันเนาะ
เขาก็แบบโฟกัสอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเราก็อยู่คนเดียวอะไร
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเขาไม่สนใจเรานั่นแหละ
ใช่ก็ไม่ตามใจไง
เออไม่ตามใจ
นะ ใช่ เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนนั้นที่ คิวไหนนะที่ เหมือนตอนเวลาตอนนั้นนอนด้วยกันตื่นมาแล้วแบบเขาก็แบบลุกขึ้นมาปุ๊บแล้วเขาก็แบบ
เขาดูเลิกลักเลิกลักจังเลยกับคำว่าเธอไปนอนด้วยกันในกองถ่าย ยังไงคะ
ครับผมตื่นมาเขาก็แบบ
หนูไม่ร้อนเนอะทำไมหนูได้แดงๆ
เนี่ยผมว่าใช่
ตื่นมาเขาทำแบบนี้อย่างแรกอะถ้าพร้อมแล้วไปดูคำตอบ
เอิญ
ไม่จริง
ว่า รักเปล่า
เอ้ย
ไม่ตอบอะไรอ่ะอยากให้ตอบอะไรอ่ะรักดีโอ้เพื่อนรักเพื่อนรัก
เอ้ยเพื่อนมันสะกดยังไง
ไง
มันใช้พอพานหรือฟอฟัน
เขินว่ะ หมาตกน้ำเลย
น้องแมว
อ๋อน้องแมวเหรอ
อุ้ย
หมา
แมวว่ายน้ำได้
แมวเหรอแมว
แมวว่ายน้ำได้ แล้วขึ้นไง
นี่ไง
อุ้ย
เก่งเนาะ
สุด
เมื่อกี้ตกได้ไงอะครับ
อ๋อ มันลื่นอุ้ยนี่ไงภาพซ้ำ
แต่น้องดูเก่งอะ
เออเก่งมาก
เก่งเก่ง
มาดูวิวก่อนอ่ะ
อุ้ย
ชอบไหม ชอบ ชอบวิว
ค่ะ
ชอบวิว ใช่ไหมก็บอกเลยว่า ผมอ่ะ
ช็อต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  เอิญบอกว่าอะไรครับบอสบอสส่งอะไรมาครับนี่
เออ
ชอบบีบแก้ม แรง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 จัด
อันนี้เป็นพิเศษป่ะเขินจริง
มีความดูแลกันและกัน
เออ
มีอะไรที่รู้สึกว่าอีกคนทำแล้วน่ารักบ้าง
อุ้ยอะไรอะ
เอ๊ะ
อะไรเอ่ย
เวลาเขาอยู่เฉยๆอะ ให้ป๊าแกล้งอะ
เอ้ย
ฟ้า
เวลาม้าอยู่เฉยๆให้ป๊าแกล้ง
อ๋อที่แทน
ซึ่งไม่ค่อยมีเวลานั้นหรอก
มีป๊าแกล้งบ่อยอยู่แต่ทุกคนไม่ได้เห็นหรอกอย่างวันก่อนที่ไปถ่ายแล้วป๊าก็แกล้ง
เอ้ย
ชอบแกล้งเขาชอบเห็นเขาทำแบบหน้าแบบ เฮ้ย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  อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ดาริงว่า
เอ้ย
เวลา
หืม เวลาป๊ายัง
คือ
มึงเขินอ่ะ
ไงเวลาป๊าไง
อะไรนะอะไรนะเวลาหนีเนี่ย
อะไรนะ ป๊าป๊าไง
เวลาหนีเนี่ย
เรียกป๊าทำไม
เวลาหนีเนี่ย มันจะมีบางวันที่ฮันหนีมางานมากองหรือมาทำงาน
เอ้ยชอบอ่ะ
อืม
แล้วฮันหนีจะเหมือนนอนน้อยหรือไม่ได้กินกาแฟฮันหนีจะนั่งอยู่นะ
อ๋อ ก็เลยน่ารักก็คือหลงรักมุมนี้ใช่ไหม
ตา ปื้อๆเหมือนแบบแรมต่ำคอมพิวเตอร์แรมต่ำนิดนึงเหมือนแบบต้อง
อ่า
restart สักรอบอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเวลาอย่างนั้นก็จะดู
เขินอ่ะ
ชอบป๊าใช่ไหมล่ะ
น่ารัก
มาตอบสิว่าชอบป๊าใช่ไหมล่ะ
ไปเองอ้าว
ใครจีบก่อน
อาจจะ
เร็วเนาะ
เดี๋ยวก่อนไอ้สอง
เอ้ย
กูแบบกูมาทำอะไรตรงนี้กูเหมือนอากาศมาก
มึง อืมใช่เราแบบเราเหมือนแบบ
น่าจะเป็นเกมที่แทนคำกับน้องสรรพนาม
เฮ้ยใช่แต่ว่ามันน่ารักมากแบบดาหลิงฮันหนีอะไรอยู่ป่ามาแบบโอ้กูแบบ
มันน่ารักอ่ะมันแบบ เขินอ่ะ
ได้กูจะเป็นลูกของป้ากับม้า
โอ้ยมึงยังเป็นบะหมี่ก็อยู่เลย
อะเหรอ
เขาไปทำอะไรมาแล้วเราบอกเฮ้ยทำหรือเปล่า
เออ
ถ้าเขาพูดว่าไม่จริงนี่คือจริงทำ
จริงเหรอ จริง
อ๋อ
เฮ้ยจบ
อย่างแบบพี่ดาว
อืม
ทำแบบเอ้ยทำน้ำหกหรือเปล่า
เฮ้ยมันเหมือนมันเพิ่งเห็นเหตุการณ์เลยว่ะ ไม่จริงโลเวอร์
ไม่ ไม่ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะยกตัวอย่างทำน้ำหกหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่จริง
วันนี้
โอ้ยเหมือนคนเกาหลี
ไม่มี
น่ารักออก
ก็เรียวบอย
น่ารัก
เห็นว่าโนอึลนี่คือเจอกันครั้งแรกก็สะกิดชวนกินข้าวเลย
นายนายเข้ากล่องตรงนั้นนะกินได้นะ
นายนาย
นายนายเข้ากล่องตรงนั้นนะกินได้นะ
นายนาย
ยิ้มอะไร
ขอแบบหน้าแบบวันนั้นได้ไหมแบบ ขอแบบหน้าแบบวันนั้นได้ไหม
นายนาย
โอ้ยนาย
หน้าแบบวันนั้น
นายนายเข้ากล่องตรงนั้นนะกินได้นะ
โอ้ย
อ๋อต้อง
นาย
ยังไงนายนายนายเข้ากล่องตรงนั้นนะกินได้นะ
โอ้ย ก็จะดูน่ารักเลยนะดู nice ไปเลย
อ๋อก็คือแบบทำหน้าน่ารักเจอกันเฟซชั่นแรกชวนกินข้าวกล่องอุ้ยน่ารักนะ
อืม อืมแสดงว่าจำหน้าแรกที่แบบว่าโนอึลเข้าหาได้อยู่เอ้ย
เดินได้อยู่อ่ะ
เสือสะซีดมีดบินแผ่นดินไหวครกทลายไหหักจวักงอหินร่อนกระชอนโลกหม้อทรุดตะกรุดหาย
<laughs>
มันเป็นคำของไอ้นี่มันเป็น
เคยฟังเพลงไอ้นี้ไง
ของอะไร
คือมันจะมีเพลงหนึ่งที่เหมือนแบบว่ามันจะเป็นเหมือนคำร้องอะแบบว่าตื้อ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 แบบคล้ายๆเพลงจีนเลยอะอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับ
ท่อน เออ อ่า แล้วก็อันเนี้ยเหรอ
เป่าวุ้นจิ้นเอออะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วมันก็จะแบบว่าเสือซาชินมิดบินแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยใครจะลุกทุกลายอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ อ๋ อ กูนึกว่าอันนี้มันเป็นคำกรเหมือนแบบว่า
ไม่มัน
คุณนั่งรถอะไรมาบ้างรถอีแต๋วรถอีแต๊กอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นมุก
เออเออไม่มันเป็นเพลงเป็นเพลงตอนร้องไห้หนักมากคือจะบอกก่อนว่าเพื่อนอะไปดูคอนเสิร์ตมาเพื่อนของเราไปดูมาแล้วเพื่อนบอกว่าแบบบอสเราร้องไห้หนักมากคือทุกคนทั้งสี่คนอะร้องไห้หมดเลยเพราะว่ากว่าจะมายืนจุดเนี้ยคือมันเหมือนแบบผ่านอุปสรรคอะไรมาด้วยกันค่อนข้างเยอะแล้วก็วันนั้นอะเหมือนทุกคนแบบพอได้เจอแฟนคลับแบบมากันเต็มอะมันก็เลยรู้สึกแบบตื้นตันอะแล้วบอสร้องไห้แบบไม่ห่วงหล่อเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อเป็นเพลง อ่า อ่าอ่า จะให้นะ เออเยอะเออ ยำ อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วน้องอึนก็สวยมากน้องสวยสะบัดเลยอะ
เออสวยสวย
มึงเห็นป่ะมือน้องเกี่ยวกันอย่างเงี้ยน่ารัก
รักเนาะเออเกี่ยวเห็นแล้วว่าเกี่ยวอะไรกู
น่ารัก
แต่น่ารัก
ชอบอ่ะมึงมัน feel แบบ คุณคือจุดสบายใจของฉันฉันขอแอบอิงกับคุณอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ดูผูกไปด้วยกันน่ะ
จ้า จ้าเข้าใจแล้ว ซึ่งเพลงนี้มาจากบอยเพลงจากพี่บอยที่ชอบร้องเพลงซีรีส์วายบ่อยเพลงยาเพราะจริงเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่าชอบ
ใช่
ผมรู้สึกว่าผมก็ไม่ชอบเย็นจัดๆนะ
อ๋อ อ๋อมาจาก โอเคกูเจอเฉลยแล้วว่าแมวตกน้ำได้แมวอยู่ตรงไหนกูนึกว่าแมวอยู่ตรงบ้านอ๋อแมวมาจากเรือดีที่แมวว่ายน้ำได้ใช่
อืม อืม
โนอึล มีมุกมาเล่น อันนี้เลข4ภาษาเกาหลีตัวจีนคืออะไร
1 2 3 4
จ้ะอันนี้ภาษาเกาหลี
ควี
อันเนี้ย
จ้า
สาวคีจ้าคบกันแล้วนะ
เขากัน
คบกันแล้วนะ
그래 사귀자. 그래 사귀자.
ขยันขยัน
มึงกูชอบคำนี้คนดูน่ารัก
พยายาม เออ
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เก๋ไกรชัยกมล
ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ใช่ไกลใจกมล
ผมอยากรู้ด้วย เขาตะโกนว่าอะไรนะ
มีกีฬาสีมากกีฬาสีมาก
เออใช่
ไม่กับตะกร้า LC นะ
อืม
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เออ
พี่นึกว่าเป็นมือแรงเฮ้ยพี่ขอโทษ
เออ
อยู่นี่นึกว่าโอบปกติจะโอบไหล่ไงโอบบ่า
อืม
เอา กูไม่คิดว่าช็อตนี้จะมีเนี่ยเดี๋ยวทำไมหลายช็อตมันมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น
ชอบฟิลมาก
เดี๋ยว ไม่ว่าจะเป็นโนอึลที่ตีมือกับบอสได้แล้วตัวของฟอร์ดที่ของพี่พีทอุ้ยชอบมากได้หลายช็อตตอนแรกแต่ตอนเริ่มก็เหมือนจะวุ่นวายนิดนึงนะ
อืม ใช่ ตอนนี้เหมือนพวกกูเป็นอากาศใช่ที่มาดูพวกเขารักกันนะคะทุกคนจังหวะนี้
จีบของแต่ละคนดีกว่า
อื
เออ
ม
แบบมีวิธีการจีบยังไงบ้างอ่ะเริ่มจากบอสก่อน เวลาจะจีบใครเราทำยังไง
ในเรื่องใช่ไหมครับ
ในเรื่องไม่ใช่ในเรื่องเอาชีวิตจริงอ่ะ
อ๋อชื่อจริง
ชีวิตจริงเหรอ
เออ
ไอ้จริงชีวิตจริงผมก็คล้ายๆในเรื่อง
ดนตรีป่ะ
อือหือ
ไม่ค่อยถามว่าลุกมากไหมก็ไม่ค่อยลุกมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะ
อือหือ
เออ
แบบจะแกล้งแกล้ง
อ่า
ให้เขามาจีบมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่
ทำไมเหมือนในเรื่องเลย
แบบมีโทรหาเขาชวนไปกินข้าวอะไรอย่างงี้ไหม
เขาบอกว่าขายอยู่
ก็มีแบบ
อ๋อ
หิวจัง
ไปกินข้าวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างครับปกติแล้วแต่
แล้วมองหน้าทำไม
แล้วเราคิดเองไหมหรือว่าให้เขาคิดว่าเรากินอะไร
มองหน้าทำไม
ส่วนใหญ่ผม ก็จะตามใจแต่ถ้าวันไหนอยากกินอะไรเราก็จะชวนมากิน
อ๋อ อ๋อ
ใช่
โอเคโอเคไม่ได้จีบอะไรกันไม่มีนี่เขาพูดถึง
คิดถึงเขาเป็นคนแรกอะไรอย่างงี้ป้า feel นั้น
เออ
ชีวิตจริงเฉยๆอ่ะ
ป้าเอาดี
feel แฟน
โนอึลล่ะโนอึล
ของผมเวลาจะจีบใครค่อนข้างจะแบบชัดเจนครับผมก็คือให้เขารู้เลยว่าจีบอยู่นะ
อื
ก็คือ
ม
ไม่จะไม่แบบมาแกล้งให้เขาแบบมาเดาใจว่าแบบเอ้ยเขาจีบเราเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
อ่ะเอาบอกตรงๆไปเลยอย่างงี้ไหม
ใช่ก็ให้เขารู้ไปเลยอ๋อไอ้นี่มันจีบเราอยู่ใช่จีบอยู่
เออ
จีบอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออที่เกาหลีเขาจีบเป็นยังไงอะที่เกาหลี
ที่เกาหลีเหรอผู้ชายเกาหลีจะเป็น คนที่แบบค่อนข้างตรงครับผมตรง
อ่ะฮะ
ตรงกับความรู้สึกตัวเองก็คือชอบก็คือชอบก็คือบอกเลยต่อให้เจอกันแค่3 วันถ้ารู้สึกดีก็เอ้ยเรารู้สึกดีนะเราชอบนะก็
ก็ดีนะ
เออ
คือบอกเลย ครับ
ดีอ่ะ
บอกชอบบอกชอบนะบอกชอบยังไงนะ
ภาษาเกาหลีเหรอครับ
อ่ะภาษาเกาหลี
난 너 좋아해
อะไรนะเอาใหม่สิ
난 너 좋아한다고 난 너 좋아해
หนูลองมองตาเขาแล้วบอกชอบดิลูก
อุ้ยเวลาพูดแล้วมันมีเสน่ห์นะ
내가 너 좋아한다.
แปลด้วยได้ไหม
มัน
อ่ะอันไหนแปลหน่อยแปลหน่อย
ก็ เราชอบคุณนะ
โอเค
เขิน เขินตัวบิดละค่ะ อุ้ย
แต่มือ เฮ้ยไม่ไหว
ก็คือแบบว่าแบบอึนบอสอึนบอสอะไรเงี้ยแต่พอแบบว่าพอไม่มีแฟนคลับเยอะๆอะก็เป็นบอสอึนตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ บอสอื่นบอส
แบบมีความแบบมุ้งมิ้งนุ่มนิ่มอะไรอย่างเงี้ยเออ
แบบมีมุ้งมิงอ๋อ
โนอึล อุ้ย จับเวลาโนอึลก็จะเป็นคนที่พูดเก่ง เป็นคนดื้อ เป็นคนแสบ เป็นคนซน เป็นคนที่แบบ จะไม่ค่อยแบบยอมโดนแกล้งอยู่ฝ่ายเดียว จะชอบแบบชอบแกล้งกลับอะไรอย่างนี้นะครับ ชอบพูดคำว่าไม่ชิง ไม่ชิง ไม่ชิงเวลาแบบกล่าวหาอะไรครับว่าคนทำใช่ไหมก็จะไม่ชิงไม่ชิงครับไม่ชิงนี่ก็เรารู้เลยว่าจริงครับ พูดเนี่ย
<laughs>
เมื่อกี้มันคนละ mood เมื่อกี้มันคนละ mood เลยนะ
เรื่องที่มึงพูดกับกูเนี่ยเดี๋ยวไปเคลียร์กันหลังบ้านอีกทีนึงชอบชอบ
เฮ้ย
แฟนไปไหนคะ แฟน แฟนไหนเอ่ย
เอ้
เอ้
ย
ย
หมายถึงชัยกมลเหรอชัยกมลกินข้าวค่ะ
เอ้ย
อ๋อ น่ารักอ่ะ พี่แต่น่ารักนะเขาน่ารักมาก
หมายถึงชัยกมลเหรออุ้ยเขายังไม่ได้หมายถึงใครเลยเธอแบบนึกถึงว่าที่แฟนในอนาคตหรือเปล่าลูกหนูอย่าไปโป๊ะเขาให้เขาขอมาก่อน
ใคร น้อย
แพ้สิเราแพ้นี่ลูกอ้อนของเขาแบบนี้สิใช้กระมอน
มันต้องเขินจริงนะ
ไม่ใช่แค่พี่ทนไม่ไหวพวกกูก็ทนไม่ไหวค่ะรอขนาดนี้
มึงแต่เหมือนไอ้นี่มากเลยอ่ะชื่ออะไรนะพี่
มันแบบ อะไรอ่ะเออพายุแบบทรงพายุมาก
พายุใช่ไหมพี่พายุ คนทรงพายุมาก
อ๋อ ฟอด เรือผีมาก
แล้วพี่ เออ
มึงกูอยากรู้ว่าเพื่อนกูที่ได้ไปคอนเสิร์ตเนี้ย
ในคอนเสิร์ตอ่ะ
แม่งยังมีชีวิตอยู่ไหมตอนเนี้ยคือกูแค่เห็นคลิปกูยังรู้สึกแบบคุณพระ
ใจเต้นคุณพระ
คุณพระอะไรครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
Where should I put my shoes?
อุ้ย
เอาเลย
You say, put them on your head. Ay, mi amor, ay, mi amor. You make me un poco loco,
เอ้ ย
แล้วเกี่ยวมือกันอยู่นะ
un poquitito loco.
แต่เกี่ยวมือกัน
โอ้โห
นุ้ย นั่นแบบเหรอ อยู่ในคอนเสิร์ตปะอ๋อคอนเสิร์ตอ๋อกูเดี๋ยวก่อนให้เพลงแต่กูนึกว่าเขาเดินแบบ
เออเออ
ที่ไหนละ ให้แหวน
แหวนคู่ด้วย
ชอบ อ๋อให้แหวนคู่ เออแหวนเออใช่ ดีมึงไม่มีใครยอดเงิน
เออเออ
เยอะแบบโยนให้เงินไปปึกหนึ่งแล้วแบบว่าขอกันแต่งงานเลยค่ะนี่คือเงินสินสอดแล้วกูแบบกูจะแบบอ๋อ
เออเออ อ่า เออจะแบบทุ่มมาก
นี่แหวน แต่กูแหวนก็น่าจะแพงอยู่ดีดีเลิศ
นักเรียน
ฮะ
ทำความเคารพ
หัวหน้าห้องหัวหน้าห้องเขาไม่พร้อม เขาไม่พร้อม เอาใหม่
กูแล้วกูไว้
เข้ามาสวยเชียวเข้ามานักเรียน แล้วบอกเอาดังๆ
เอาใหม่ เอาใหม่
take สอง take สอง take สอง
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอา soft ลง soft ลง soft ลง
เดี๋ยวตั้งใจดูน้องหน่อย
ได้
เทสหันมาดูน้อง
ต้องเป็นเวอร์ชันอังกฤษเปลี่ยนหัวหน้าแป๊บ Please stand up กับภาษาเกาหลีอ่ะ
แล้วกู
일어나십시오
เลือกไม่ได้
สรุปเมื่อไหร่จะได้ไหว้วันเนี้ย
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ กู
เดี๋ยวกูยัง
นักเรียนเอาลบอย่า
สวัสดีกูยังขับฟอร์ดอยู่เลย
คือกูรู้สึกว่าเรามันอะไรมันต้อง
อะไรสักอย่างเงี้ยเออกูนึกว่ารอดอ
งงเลย
น่าจะไปทาง
เอ้ย
คุณก๊อปปี้ผม ไม่ได้ก๊อปปี้ก็สะพานมีไหมล่ะ
อืม
ไม่จริงไม่จริง
เอา
เออจริงด้วย
เฮ้ย
อ่ะนี่คือหลักฐานนะคะ
ว่าไม่จริงเท่ากับทำใช่
ว่าไม่จริงก็แบบทำ
สุดยอดปะล่ะ
น่ารักอะก็ยอมยอมเถอะเขาน่ารักขนาดเนี้ย
จบยัง พายุครับ
ว่าจบแล้วอ๋อพายุ
อ่า
เป็นคำตอบที่ผิดจ้า
ผิด
ว่าอะไร
คำตอบที่ถูกต้องของเราก็คือบอส
บอส
มันไม่ใช่แบบปุ๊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 บ
ก็คุณเล่นเป็นอะไรคุณเป็นอะไรอ่ะ เออ เอา คุณเขาก็แบบอ้อมๆไง
วาดรูปพายุ
อ่า
อ๋อคุณเป็นอะไร
บอส
เราเรียกว่าสับขาหลอก
เออ
คำตอบคือบอส
คำตอบคือบอสแต่ว่ารูปพายุ
แต่วาดรูปพายุ
อ่า
ใช่ไหม
แล้วคุณเป็นอะไรเออใช่ว่ะ
<laughs>
มันไม่ควรจะเป็นรูปที่เขาวาด
ก็ไม่รู้จะวาดรูปไหนอ่ะผิดไปหนึ่งข้อแล้วนะคะมา
โอ้ย
เออ
ข้อที่สองไปหายเหมือนกันนะเออข้อที่สองจ้ะ
ไม่เป็นไรนั้นนะ
ไหน
ถูกนะ
เธอไม่เป็นไรยอมเขาได้ไหมล่ะ
เออ
ยอม
เออ
ยอมพอได้ไหมล่ะ
เออจบไหมล่ะยอมเขาได้ไหมล่ะ
อ๋อพายุแล้วเธอเป็นใครเออใช่ผมเป็นบอสรับบทเป็นพายุครับ
เขาเขาก็ใบอืมใช่ไหม ใช่ ใช่มันก็ต้องได้เนอะมันก็ต้องรู้ใจกันมันจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะ
นะจะ ไม่ได้นะโอเค
เดี๋ยวหนูเสียหน้าที่แบบ ลูกเขยคนโปรดหมด เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ดูบอสโนอึลจบไปแล้วกับ
เอาละค่ะทุกคน
TikTok ก็คือแบบอุ๊ยความน่ารักของเขาก็คือยังเหมือนเดิมอ่ะ
เพิ่มทวีค
ใชู่แล้วก็ยังเหมือนแบบว่าคือบอสอาจจะมีความแบบสายตาเนาะอย่างที่บอกตั้งแต่แบบใน
ณอะไรอย่างงี้ อ่า
EP แรกคือเราก็รู้สึกว่าสายตาบอสที่มองโนอึลอ่ะคือมันไม่เหมือนกับสายตาบอสที่มองคนอื่น
เอ่อ
ถ้าเราลองสังเกตบอสมองพีท
อ่า
บอสมองฟอร์ดไม่เหมือนกับที่บอสมองโนอึลคือมัน่จะมีความแบบไม่รู้ว่ามันจะมีความแบบ
บอ บอด ใช เออแพรวพราว
เออชอบอะไรอย่างเงี้ยในตัวเองอ่ะ
มันมีความแบบทรงเสน่ห์หรือแบบว่าหรือแบบอะไรบางอย่างที่กูรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่แบบว่าเราชอบสายตาที่บอสมองโนอึลมากอะไรเงี้ยแล้วก็ในตัวของโนอึลอะไรเงี้ยเขาเป็นน้องเราเนาะน้องเออใช่เป็นน้องที่น่ารักมากแล้วก็รู้สึกว่า
เออ ใช่ เออเออเป็นน้องจ้ะ ต้องเป็นน้องแล้วล่ะ
<laughs> กูกำลังหาสรรพนามให้ถูกต้องอยู่โอเค
อ่าโอเค
ก็คือเป็นน้องที่น่ารักมากโนอึลอ่ะเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคนตัวเล็กแต่ในความตัวเล็กก็มีความน่ารักแล้วก็มีอะไรบางอย่างที่สามารถดึงดูด
เออใช
ให้คนดูแล้วรู้สึกว่ามันสงบดีแล้วมันดูแบบไม่เครียดอะไรมากมายในตัวโนอึลอะไรเงี้ยแล้วพออยู่กับบอสแล้วมันดูแบบ
่ ใช่
balance ด้วยพลังงานนี้ดีอะไรเงี้ยก็เลยชอบในคู่นี้และเคมีที่ดูมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแกล้งการตีกันบ้างอะไรกันบ้างก็ดี
ใช่ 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 แต่ว่าคู่นี้ตั้งแต่ EP 1อ่ะฉันก็ตามมาเรื่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเมื่อวานอ่ะไม่เชิงเมื่อวานหรอกประมาณ
เออ
2-3 วันที่แล้วมั้งเหมือนโนอึลอ่ะเขาลงไอ้นี่ลงในทวิตเตอร์ว่าแบบ
เออ เออว่า
เนี่ยผมอ่ะใช้น้ำยาโกนหนวดอ่ะมาเป็นยาสีฟันอะไรประมาณเนี้ยเหมือนมองผิดเพราะว่าหลอดมันเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยแต่จังหวะที่โนอึลถ่ายอ่ะคือมันมีเสียงบอสเดินมาข้างหลังด้วย
เออ เออ เออ
แล้วบอสก็พูดว่ามึงถ่ายทำไมวะ อย่างเงี้ยมึงแล้วทุกคนก็จับโป๊ว่าแบบโนอึลถ่ายในห้องน้ำคือแบบเข้าไปทำไมในห้องน้ำสองคนแต่ทุกคนก็คงคิดว่าอ๋อแบบไปคอนเสิร์ตที่เวียดนามก็อาจจะต้องแบบนอนด้วยกันเหมือนเดิมอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเหมือนแบบมึงถ่ายทำไมวะอะไรเงี้ยถ่ายในห้องน้ำแล้วทุกคนก็เลยจับโป๊ว่าแบบเอ๊ะนอนด้วยกันหรือเปล่าหรือใดๆหรือยังไงอะไรเงี้ยคือไม่มีใครสนใจเลยว่าโนอึลอ่ะใช้น้ำยาโกนหนวดแปรงฟันนะคะทุกคนไปโฟกัสที่เสียงของบอสที่แบบมึงถ่ายทำไมวะอย่างเงี้ยมึงเข้าใจปะกูก็เลยแบบเออดีแล้วลูกกูไม่ตัดเสียงออกเลยนะคือถ่ายเป็นรูปก็ไม่เอานะเอาเสียงบอสลงไปให้ทุกคนได้รู้ไปว่ามัมมี่ครับผมล็อกมงไว้แล้วว่าลูกเขยผมต้องเป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมึงเข้าใจอารมณ์ไหม
เออ เออ อ่ะ อ่ะ พยายาม เออ เออชอบชอบ
เออแล้วแม่ก็แบบอ้าคิดก้าวอย่างเงี้ยโลโก้
<laughs> ที่มึงจำลองเหตุการณ์
ใช่ จำลองเหตุการณ์
โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับบอสโนอึลนะคะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามอยากดูผลงานเขาแล้วก็อยากรู้ว่าเขาเป็นใครนะคะเดี๋ยวจะไป IG เขาไปด้านนี้นะคะทุกคนก็ไปเข้าชื่อติดตามเขาได้นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบการ react คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดใจด้วยมันชิวมีอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างก็สวัสดีมันชิวไปก่อนแล้ว
บ๊ายบาย